สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ podcast ช่อง gozaimasu ครับ คลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คนแบบไหนที่เราไม่ควรคบ บางครั้งเราจะคบกับใครก็ขึ้นอยู่กับบริบท และมุมมองของแต่ละคนใช่ไหมครับ แต่โดยรวมแล้วจะมีคนประเภทไหนบ้างที่ไม่ควรคบ ไปรับฟังพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ คนไม่ดีที่ไม่สมควรคบ หมายถึงคนที่มีลักษณะนิสัยหรือพฤติกรรมที่ส่งผลเสียต่อเราทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทำให้เรารู้สึกแย่และทุกข์ใจ คนเหล่านี้อาจแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ดังนี้ครับ คนเห็นแก่ตัว คือคนที่คิดถึงแต่ตัวเอง มักเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ไม่ค่อยสนใจหรือใส่ใจผู้อื่น มักแสวงหาผลประโยชน์หรือความพึงพอใจให้กับตัวเอง โดยไม่คำนึงถึงผู้อื่น คนเห็นแก่ตัวมักมีพฤติกรรมดังนี้ มักพูดจาหรือทำตัวเพื่อประโยชน์ของตัวเอง โดยไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกหรือความต้องการของผู้อื่น มักเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม มักไม่ให้ความช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน มักเอาเปรียบผู้อื่นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง มักไม่รับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง คนเห็นแก่ตัวมักส่งผลเสียต่อผู้อื่นและสังคม เช่น ทำให้ผู้อื่นรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกถูกเอาเปรียบ ทำให้สังคมเกิดความไม่สงบสุข และไม่มีความสามัคคี คนเห็นแก่ตัวมักมีผลกระทบต่อผู้อื่นและสังคมในทางลบ ดังนั้น เราควรหลีกเลี่ยงการเป็นคนเห็นแก่ตัว และควรช่วยกันปลูกฝังค่านิยมที่ดีในสังคม เพื่อลดจำนวนคนเห็นแก่ตัวให้น้อยลงครับ คนหน้าไหว้หลังหลอก คนที่มีพฤติกรรมที่แสดงออกอย่างหนึ่งต่อหน้า แต่กลับมีพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งลับหลัง เป็นคนที่ไม่จริงใจ มักหลอกลวงผู้อื่นเพื่อประโยชน์ของตัวเอง คนหน้าไหว้หลังหลอก มักมีพฤติกรรมดังนี้ พูดจาดีหรือทำตัวดีต่อหน้า แต่ลับหลังกลับพูดจาไม่ดีหรือทำตัวไม่ดี ช่วยเหลือผู้อื่นหรือให้ความช่วยเหลือผู้อื่นต่อหน้า แต่ลับหลังกลับไม่ช่วยเหลือผู้อื่น หรือช่วยเหลือผู้อื่นแต่หวังผลประโยชน์ คนหน้าไหว้หลังหลอกมักส่งผลเสียต่อผู้อื่น เช่น ทำให้ผู้อื่นรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่ไว้ใจ รู้สึกถูกหลอก หากต้องเจอกับคนหน้าไหว้หลังหลอก ควรระมัดระวังตัวเอง และอย่าไว้ใจพวกเขามากเกินไป ควรสังเกตพฤติกรรมของพวกเขาให้ดี เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของคนหน้าไหว้หลังหลอกครับ คนที่คิดว่าตัวเองอยู่เหนือทุกสิ่ง หรือที่เรียกอีกอย่างว่า คนที่มี superiority complex คือคนที่มีพฤติกรรมดังนี้ คิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น มีความรู้ความสามารถมากกว่าคนอื่น คิดว่าตัวเองสมควรได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าคนอื่น คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะเอาเปรียบคนอื่น คิดว่าตัวเองไม่ผิด และคนอื่นต้องผิดเสมอ คนแบบนี้มักส่งผลเสียต่อผู้อื่นและสังคม เช่น ทำให้ผู้อื่นรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี รู้สึกถูกดูถูก รู้สึกถูกกดขี่ เป็นต้น สาเหตุที่คนมี superiority complex อาจเกิดจากปัจจัยหลายประการ เช่น นิสัยส่วนตัว สภาพแวดล้อมที่เติบโตมา ประสบการณ์ชีวิต หากใครที่กำลังมีพฤติกรรมแบบนี้ ควรปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะครับ โดยเริ่มจากการฝึกฝนตนเอง เช่น ฝึกให้คิดถึงผู้อื่น ฝึกให้ยอมรับผู้อื่น ฝึกให้รู้จักการแบ่งปัน ฝึกให้รับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง เป็นต้นครับ เป็นผู้รับมากกว่าผู้ให้ คือคนที่มักได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับสิ่งต่างๆ จากผู้อื่นมากกว่าที่ตัวเองจะให้ความช่วยเหลือ หรือให้สิ่งต่างๆ แก่ผู้อื่น คนประเภทนี้มักมีพฤติกรรมดังนี้ มักชอบขอความช่วยเหลือหรือขอสิ่งต่างๆ จากผู้อื่น มักไม่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น หรือให้สิ่งต่างๆ แก่ผู้อื่น มักไม่รับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง มักชอบโทษแต่ผู้อื่น หากเจอเพื่อนแบบนี้ แล้วเราเป็นคนที่เกรงใจคน สุดท้ายเราคงไม่เหลืออะไรแน่ๆครับ คนที่ชอบนินทาว่าร้ายเสียสีผู้อื่น เป็นเรื่องปกติที่ในสังคมเรา มันจะต้องมีพวกที่ชอบติฉินนินทาให้ร้ายผู้อื่นเสมอ แถมยังนำเรื่องแย่ๆของเราไปพูดกับคนอื่นอย่างสนุกปาก การดูถูกเหยียดหยาม พูดจาเสียสีเราจนเกิดความอับอาย โดยเฉพาะในกลุ่มเพื่อนที่สนิท หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงาน เรื่องแบบนี้ผมเจอบ่อยมากครับ คนที่ชอบนินทาว่าร้าย เสียสีผู้อื่นมักมีพฤติกรรมดังนี้ ชอบพูดจาลับหลังผู้อื่นในทางที่ไม่ดี ชอบวิจารณ์ผู้อื่นในทางที่ไม่ดี ชอบใส่ร้ายผู้อื่น ชอบสร้างความแตกแยกให้ผู้อื่น ชอบใส่ร้ายผู้อื่นเพื่อทำลายชื่อเสียง คนที่ชอบนินทาว่าร้าย เสียสีผู้อื่น มักมีผลกระทบต่อผู้อื่นและสังคมในทางลบ ดังนั้น เราควรหลีกเลี่ยงการเป็นคนที่ชอบนินทาว่าร้าย เสียสีผู้อื่น และควรช่วยกันปลูกฝังค่านิยมที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ในสังคมครับ คนที่เข้าหาเราเมื่อมีปัญหา คือคนที่จะคอยเข้ามาหาเราในวันที่เรามีปัญหา หรือมีเรื่องที่เดือดเนื้อร้อนใจจริงๆ แต่เพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากเราด้วย นั่นก็แสดงให้เห็นได้ว่าเราคงมีประโยชน์ต่อเขาไม่มากก็น้อย แต่พอเราหมดประโยชน์กับเขาแล้ว เขาก็จะไม่เห็นค่าในตัวเราอีกเลย บางคนในชีวิตแค่เข้ามาตอนเรามีประโยชน์ พอหมดประโยชน์แล้วก็ไป แต่คนที่อยู่กับเราเสมอ ไม่ว่าตอนไหนของชีวิต ไม่ได้คิดเรื่องประโยชน์ คือคนที่เห็นค่าเราจริงๆ จงรักษาเขาไว้ให้ดีครับ นอกจากนี้ เราควรพิจารณาถึงความสัมพันธ์ของเรากับคนคนนั้นด้วย หากความสัมพันธ์ของเรานั้นทำให้รู้สึกแย่ ทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุข ทำให้เรารู้สึกเครียดหรือกดดัน เราควรพิจารณาตัดความสัมพันธ์กับคนคนนั้นออกไป เพื่อไม่ให้ส่งผลเสียต่อเราในระยะยาว อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักตัวเองและเข้าใจตัวเองให้ดีว่า เราต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ เราควรคบกับคนที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง และทำให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ครับ การมีจุดเริ่มต้นที่ดี ชีวิตก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกคนนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทางช่อง gozaimasu ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ